ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา
กินเจแล้วจะมีเชฟดีหุ่นดีดังปานภาวะนี้ต้องปรับตัวเองให้ทัน สถานการณ์ปัจจุบันถ้าประมาทพลันพิษภัยราวี กินเนื้อแล้วไม่ดีอ้วนพีล้วนมีโรคร้าย เก็บสะสมนานไป
เรามีเสียงของนายสุรเดช เลิศวิทยากร เลขานุการมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพมาฝากครับ
กับผมนายสุรเดชเลิศวิทยากรนะครับตำแหน่งเลขานุการของ มูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ในปีนี้นะครับมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ร่วมกับคณะกรรมการเถานั่งทุกสมัยนะครับ เราได้จัดให้มีเทศกาลกินเจ โดยหลักวิธีการ ทำอย่างถูกต้องตามประเพณีทั้ง โดยได้เชิญอาจารย์อ้วน มาเป็นประธานในพิธีและผู้ว่า ฝ่ายพิธีการ และประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชัยโรจน์มีแดงนะครับ กิจกรรมนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 อาหารนะครับเราจัดให้ทั้งหมด 3 มื้อ นะครับ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปอาหารเช้านะครับแล้วก็ เวลาเที่ยง และเวลาเย็นนะครับมื้อเย็นก็เวลา 17.30 น.นะครับ อาหารเราฟรีทุกอย่าง ก็อาหารส่วนมากก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากชาวตลาดปากน้ำโพนะครับแล้วก็คณะกรรมการ ช่วยกันบริจาคนะครับเงินเพื่อ ทำให้เกิดการเทศกาลกินเจในครั้งนี้ขึ้นจึงขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่ยังไม่ร่วมทานเจนะครับก็ขอเชิญชวนมาร่วม ทานเจทานเจนี่ครับถือว่าอิ่มบุญนะครับ หนึ่งมื้อนะครับเราทานเจนะครับกินเจนะครับเท่ากับละเว้นนะครับหมื่นชีวิตรอดตาย ปีหนึ่งเท่านั้น9 วันนะครับเราทำใจให้สงบ จึงขอเชิญชวนนะครับที่ชาวตลาดและพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า นครสวรรค์เราจะพัฒนาออกวัฒนธรรมในการกินเจ ให้ได้จะแข่งกันทางภาคใต้นะครับ เราได้มีการรณรงค์ให้ใส่ชุดเสื้อผ้าเสื้อสีขาว เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองทีนี้วันที่สำคัญที่สุดคือวันที่ 19 ตรงกับวันชิวโง 19 นะครับตรงวันชิวโงเราจะมีพิธีแห่พระนะครับ เชิญองค์เทพต่างๆนะครับก็จะมีเชิญองค์กิววงฮุกโจ้นะครับ เสด็จไปโปรดลูกหลานชาวตลาดปากน้ำโพ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในกระบวนดังกล่าวเราได้อัญเชิญ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ มาร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วยแล้วก็จะมีกระถางธูปจากศาลเจ้าพ่อศรีประลักษณ์ และกระถางธูปของเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาแล้วก็ยังมีกระถางธูปเชิญของเจ้าพ่อเจ้าแม่ สะพานดำนะครับมาร่วมในขบวนแห่เขาเรียกแห่พระรอบเมืองนะครับปีหนึ่งเราจะทำพิธีในลักษณะนี้คือวันที่19ครับ